เอาสู่เขายังได้กันล่ำเหลือน่ะโอ้ตั้งอินบ็อกซ์มาแตกแตนตักมานักขนาดเจ้ากับไอเนี้ยน้ำมันแบบเป้าสกัดชนิดผงเนี่ยถามแม่หลวงมันดีแต่ก็แม่หลวงจุก็กินแล้วมันจะเป็นอย่างอันแต่คะข้าเจ้าบอกฮู้ว่าคนอื่นกินแล้วเป็นจะไดอันนี้ต้องอู้ตามความเป็นจริงแต่ข้าเจ้ากินแล้วข้าเจ้าประทับใจก็เลยมาอู้เพราะว่ามันกินง่ายเนาะแล้วแถมอย่างหนึ่งข้าเจ้าเนี่ยไปออกกำลังกายมันก็ถ้ากูเตือบ่กินนะคือเขาก็ก็ออกกำลังกายมันก็จะมีเหงื่อออกบางส่วนอยู่แล้วแต่ว่าถ้ากินอันเนี้ยรู้สึกว่ามันเผาดีเหงื่อแตกเหงื่อแตนนักเหลือเกาเจ้ากินง่ายตัวอ่ะมากินได้พอใครใครหัวเป็นอย่างใดมาพอหึ่มกำเนอบ่แล้วใจนี่เจ้าเป็นผงอย่างอี้ถ้ากินยังได้แม่หลวงกินตอนเจ้าก็ตอนหยังจริงๆไปเขียนข้างข้างกระปุกว่าสามารถกินได้วันละหลายครั้งเนาะเนี่ยกินก่อนอาหารมื้อแรกก็ได้ครั้งละห้ากรัมหรือว่าประมาณหนึ่งช้อนชาเนี่ยแต่ว่าถ้าสมมุติว่าใครอะใครอยากกินข้าวกินจุกกินจิกหรือใครอยากกินขนมเนี่ยก็กินอันนี้ก็ได้เนี่ยอากินเนื้อพอกินง่ายว่ากินยากอันนี้ไม่ได้จุนะข้าเจ้าถ้าของบะล้ำข้าเจ้าบ่เอาใส่ปากข้าเจ้าบอกเลยอู้ต่ำซื่อเตอะเขาว่าจังข้าเจ้าทั่วบ้านทั่วเมืองตั้งแต่อันของบะล้ำมันบะรีวิวผู้เปิ้นน่ะ <laughs> แต่มันมาล้ำไงรีวิวยังไงอืมอืมเป็นยังไงมอกน้ำผงละออนอ่ะแต่เนี้ยบ่เดียวนี่นะคิดว่าเจ้าของแบรนด์เปิ้นน่ะเปิ้นน่าจะใส่ราคาผิดข้าเจ้าซื้อกระป๋องแรกร้อยสามสิบเก้าร้อยสามสิบแปดถูกไหมเตอะกระป๋องที่สองประมาณร้อยเก้าเก้าอย่างเงี้ยแล้วแต่นะแต่ราคามันจะอยู่หลักร้อยแต่ยากบ่แพงข้าเจ้าว่าเจ้าของไปใส่ราคาผิดแน่นอนเลยค่ะใจกดซื้อตอนนี้เนอะเพราะว่าราคาแต่มันน่าจะประมาณสามร้อยปลายเพราะว่ามันได้นักไงเต็มกระปุกนี่สองร้อยกรัมเปอร์เซ็นต์มันมาเต็มเลยนะแล้วก็ง่ายสะอาดอืมช่วยในเรื่องการเผาจุดๆๆได้ดีแล้วก็ผิวพรรณกระชับเนาะบำรุงสมองเนาะมาเจ้ามันต้องก็อย่างนักเจ้าสำหรับข้าเจ้าตักใส่ปากจ้อนหนึ่งจบเจ้ากินน้ำเหียใครจะไปใส่กาแฟกาแฟใครจะไปชงนมชงย่ำชาอย่างก็ได้ชงได้เลยเต็มตีเนาะแต่บอกว่าเลยกินง่ายใครใครได้ก็กดเอาคนเดียวเนอะคิดว่าราคาน่าจะปรับขึ้นเร็วๆนี่เพราะว่าคนตักมาถามข้าเจ้านักขนาดถึงสปะบ้านบ้านแดงบ้านส้มบ้านดำบ้านอย่างก็ตักมาถามกันหมดนะเจ้าข้าเจ้าเลยตอบบ่ไหวก็เลยมาทำคลิปตอบเพื่อแล้วนะเจ้ากดเหียเตอะตึกอะละมันบดีแต่นะกำขนังลงปลาโคกระปุกร้อยปลายเจ้าอืมเนี่ยคือยังไงเนี่ยข้าเจ้าเนี่ยอ๋อสู่เขาพอเหียอ่ะนี่คือกินวันที่แปดเจ้าวันที่แปดบ่ได้เด้อสั่งมาใหม่แหมกระปุกละแต่ว่าคนอื่นอาจจะทำได้ดีเหลือข้าเจ้าก็ได้ข้าเจ้าแบบเอาเอาไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนะความสุขของเขาก็คือความสุขของเขาความสุขของคนอื่นคือความสุขของคนอื่นแบบเปรียบเทียบกันแต่ข้าเจ้าถือว่าข้าเจ้าโอเคสำหรับน้ำมันแบบเปล่าสกัดผงอย่างเงี้ยสกัดเย็นแบบผงอย่างเงี้ยข้าเจ้ารู้สึกประทับใจมันกินง่ายโอเคก็